ต่อไปครับขึ้นสูตรใหม่ครับสูตรที่236ครับตุมหัสสะตุวังตวะมังมหิ นะสูตรนี้ไม่ค่อยนิยมใช้ครับเพราะว่ารูปนี้นิยมใช้ในปัทมัยพัดมากกว่านะครับแต่ว่ามีใช้นะครับทั้งปฐมาทุติยพัดนะครับ ทั้งตุวังและตะวังเลยนะครับนะ ถ้าเป็นตุวังตะวังนิยมใช้ปัทมัยพัดทุติยพัดไม่ค่อยนิยมนะครับส่วนใหญ่ใช้เป็น นะครับนะตังนะครับนะมากกว่านะครับ แปล สุดครับตุวังตะวังอันว่าการแปลเป็นตุวังและตะวังทั้งหลาย
ตุวังตวัง
ตุวังตะวังอันว่าการแปลเป็นตุวังและตะวังทั้งหลาย
ตวัง
ตุวังตะวังอันว่าการแปลเป็นตุวังและตะวังทั้งหลาย ตุวังตะวังอันว่าการแปลเป็นตุวังและตะวังทั้งหลาย ต่อไปตุมหัสสะแห่งตุมหสัพ ตุมหัสสะแห่งตุมหสัพ
การแปลงเป็นตุวัง
ตุมหัสสะแห่งตุมหสัพ ตุมหัสสะแห่งตุมหสัพ ตุมหัสสะแห่งตุมหัสสัพ สวิภัตติสะอันเป็นไปกับด้วยวิภัต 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 โหนติย่อมมี โหนติย่อมมี โหนติย่อมมีอังมหิในเพราะอังวิภัต อังมหิในเพราะอังวิภัต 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 เพราะอังวิภัต เพราะอังวิภัต แปลงตุมหะกับอัง เป็นตุวังและตะวัง แปลงตุมหะ กับอังเป็นตุวังและตะวัง เพราะอังวิภัตแปลงตุมหะกับอังเป็นตุวังและตะวัง มีจุดครับตัวนี้ เหมือน ปฐมัยพัดเพราะถ้าไม่มีจุดนี่มีสูตรที่ ผ่านมาคือสูตรที่2 3 4แปลงไปแล้วครับนะ สูตรนี้เป็น อาเทสาวิธิสูตรวุตินิมนต์พร้อมกัน สัพพัสสะตุมหาสัทธัสสะสาวิภัตติสะตุวังตวังอิเจเตอาเทสาโหนติอังมหิวิภัตติมหิเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่า ตุวังตวังอิติคือตุวังและตวังตุมหาสัทธัสสะแห่งตุมหาสัพพสะทั้งตัวสวิภัตติสะอันเป็นไปกับด้วยวิโหนติย่อมมีอังมหิในเพราะอังวิภัตติมหิอันเป็นวิ เอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่านี้ตุวังตวังอิติคือตุวังและ ตุมหาสัทธัสสะแห่งตุมหาสามสัพพสะสวิภัตติสาอันเป็นไปกับด้วยวิภัตโหนติย่อมอังมหิในเพราะอังวิภัตติมหิอันเป็นวิ ตุวังตวังสรุปนอิติอิติสามสรุปนเอเตอาเทสาเอเต อาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยาตบนกตุวังสัพพสะก็ดีสวิภัตติสะก็ดีวิเศษณะของตุมหาสัทธสาตุมหาสัทธสามีสัมพันธะในอาเทสาอังมหินิมิตาสตมีในโหนวิภัตติมหิวิเศษณะของอังมตุวังตวังสรุปานาอิติอิติสามสรุปาในเอเตอาเทสาเอวิเศษณะของอาเทสาอาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยาตบนกตุวังสัพพสะก็ดีสวิภัตติสะก็ดีวิเศษณะของตุมหาสัทธ ตุมหาสัทธสาสามีสัมพันธะในอาเทสาอังมหินิมิตาสตมีใน วิภัตติมหิวิเศษณะของ ตุวังตวังแปลว่าซึ่งท่านนะครับ ทีนี้ก็ได้มนดูที่ปะ กัจจนะเลยครับดูเชิงอ่านก่อนว่าอยู่สูตรที่ไร เชิงอ่านเลขใด เลข4กัจจนะอยู่สูตรที่146นิมนต์เปิดครับ146
42
146
หน้า42
หน้า1หน้า42นะครับ ตุมหัสสะตุวังตวะมังมหิ เลขในทรุธิสูตรที่236ตรงกันไหม นี่แสดงว่าตรงกันนะครับเชื่อมโยงกันได้อยู่นะ ต่อไปครับวุตินิมนต์พร้อมกันเลย สัพพสาตุมหาสัทธสาสวิปติสาตุวังตวังอิเจเตอาเทสาโหนติอังมหิวิภัตติมหิตัวนี้มี อะไรแตกต่างไหม 100% นะ ต่อไปแต่ว่าในกัจจนะนะครับมีตัวอย่างประกอบด้วยครับเช่นกลิงคลัสสะตุวังมันเยนะครับนะ มันเยแปลว่าย่อมสำคัญตุวังซึ่งท่านครับ กลิงคลัสสะว่าเป็นเพียงดัง ท่อนไม้นะครับนะ กัตถสะตุวังมันเยก็เหมือนกันนะครับนะ มันเยย่อมสำคัญตวังซึ่งท่านกัตถสะว่าเป็นเพียงดัง ท่อนไม้เหมือนกันครับ ออกกลิงคละตัวแรกนี่แปลว่าซากศพนะครับสำคัญท่านเพียงนางซากศพอันหลังเพียงว่าท่อนไม้นะ แต่ว่ามีตัวอย่างใช้จริงๆในพระบาลีใช่ไหมครับ นะตัวนี้กลิงคัสสะตุวังมันเยกับกัตสะตวังมันเย จริงๆแล้วตัวนี้ในปฐมพุทธิก็มีครับแต่ว่าท่านแสดงนู้นครับอยู่ในการกะครับนะ ในการกะนู่นครับไม่ใช่แสดงที่นี่ครับ นะเพราะงั้นก็จะว่าเอ๊ะในการุทิทำไม ไม่มีครับมีครับแต่ว่าอยู่ใน การกะครับตัวอย่างเดียวกันเลยครับนะ เดี๋ยวลองเปิดดูทารุทินิดนึงครับท่านลองเปิดดูข้างหลังเลยครับกลิงครัสสะตุวังมันเยครับนะ ว่าอยู่ในการกะอยู่นะครับหน้าที่อะไรนะครับนิมนต์ท่านลองเปิดดูเลยครับ ฝึกเปิดเลย หน้า189นะครับ189นิมนต์เปิดดูครับ 189งั้นก็กลับมาที่หน้า189เลยครับพระทรุทิครับว่ามีมาจริงไหม
รู้ได้ไง
กัตสะตุวังมันเยตัวอย่างสองกลิงคลัสสะตุวังมันแต่ว่ามีทั้งสองตัวอย่างเลยใช่ไหมครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับนะ แต่ว่าท่านแสดงอยู่ใน การกะนะครับนะ เพราะบางอย่างถ้าแสดงสองที่นะครับมันทำให้หนังสือหนาเกินไปท่านก็อาจจะแสดงเลือกแสดงว่าที่ใดที่หนึ่งควรแสดง นะครับนะ บางครั้งท่านก็เลยแสดงสองที่ก็มีครับสามที่ก็มีถ้าไหนสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็สำคัญเกี่ยวข้องกันอย่างเช่นเกี่ยวกับกิ่งศัพท์นี่นะครับ ตัวอย่างเดียวเลยครับมีทั้งตติยามีทั้งจตุถีอย่างนี้นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจว่านะครับไม่เป็นฉถีพันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นท่านแสดงสองที่ครับตัวอย่างเดียวกันเลยครับสองที่สามที่ก็มีนะครับเพราะว่าประเด็นอย่างนี้แสดงว่าท่านทราบมาแล้วว่าในอนาคตน่าจะมีปัญหาแน่ ท่านก็เลยไว้สองที่ครับตัวอย่างสองที่เลย แต่บางตัวอย่างก็เลือกแสดงไว้ที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับว่ามีนะครับไม่ใช่ว่ารุ่นที่ไม่มีครับ แต่ว่าท่านเลือกแสดงไว้ใน การกะนะครับ เวลาหาท่านก็ดูข้างหลังสิครับประธานุกรมทำไว้ให้นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นได้ประโยชน์ครับเวลาหานี่หาศัพท์ข้างหลังก่อนครับว่ามันตัวอะไรนำหน้ากะใช่ไหม ก็หาที่กะไงครับ ลิงก็รอลิงก็นะไล่เลยครับพอได้แล้วก็หาดูว่าข้างในอยู่หน้าไหนครับก็จะตรงกันอยู่ครับส่วนใหญ่ครับ
กะลิงลอลิง
กลิงคลัสสะรอลิงครับ นิมนต์ครับกลับมาที่ปทารุทินะครับ นิมนต์ครับดูทำตัวรูปตุวังตะวังนะครับเป็นทุติยพัฒน์นะ นิมนต์ครับใช้บริกรรมสูตรตุมัสสะตุวังตวะมังมหิก่อนครับ พออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังด้วยตุมหาสะตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวัง ตุมหาสะตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังตุมหาสะตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังตุมหาสะตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังตุมหาสตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังตุมหาสตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังสตุวังตวะมังมหิพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังด้วยตุมหาสตุวังตวะมังมหิพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตุวังด้วยตุมหาสตุวัง ตุวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกรรมันเถทุติยาพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตุวังด้วยตุมหาสตุวังตวะมังไม่สำเร็จรูปเป็นตุวังแปลว่าซึ่งท่านสู่ท่านยังสิ้นท่านตลอดท่านกะท่านเฉพาะ ตุวังสำเดิมคือตุมหาลังตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกัมมันเถทุติยาพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตุวังด้วยตุมหาสัตตุวังตวะมังมะสำเร็จรูปเป็นตุวังแปลว่าซึ่งท่านสู่อย่างท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตุวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังตุมหาสัตตุวังตวะมังมะเหสำเร็จรูปเป็นตุวังแปลว่าซึ่ง อย่างท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตุวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตุวังตุมหาสัตตุวังตวะมังมะเหสำเร็จรูปเป็นตุวัง ซึ่งท่านสู่ท่านยังท่าน ตลอดท่านกะท่านเฉพาะตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกัมมันเถทุติยาพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตุมหาสัตตุวังตะวะมังมะสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลว่าซึ่งท่านสู่ท่านยัง กะท่านเฉพาะท่านตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกัมมันเถทุติยาพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตุมหาสัตตุวังตะวะมังไมสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลว่าซึ่งท่านสู่ยังท่าน ตลอดท่านกะท่านเฉพาะท่านตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วย อังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังตุมหาสัตตุวังตะวังมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลซึ่งท่านสู่ท่านยังท่าน ตลอดท่านกะท่านเฉพาะท่านแสดงว่าตุวังกับตะวังมีอยู่สองวิพาสปัทมากาทุติยาทั้งสองวิภัตใช้สูตรต่างกันเลยนะครับปัทมาใช้สูตรหนึ่งทุติยาใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลา ทำตรูปกระดูนิมิตนิดหนึ่งครับเพราะว่าไม่ยากครับเพราะว่าในสูตรมีนิมิตให้อยู่ชัดเจนใช่ไหมครับ เช่นตวมหังสิมหิจานะครับก็ตุมหัสสะตุวังตวมังวหินะครับนิมิตมีอยู่ตรงครับนะเพราะสี่กับเพราะอังวิพัฒน์นะ สูตรตุมหัสสะตุวังตวมังหิเพราะอังวิพัฒน์เป็นตุมหากับอังเป็นตุวังและตะวังก็ จบนะครับ ต่อไปครับดูผู้พจน์ต่อเลยครับ พวจเนตุมหาเมหิอากันติจะ วัตเตหลังผู้จเนสาย รูปังอนุมนครับแปลพร้อมกันเลยครับ รูปังอันว่ารูปพหุวจเนในพหุวจนะตุมหัมเหหิติปะทังจาอันว่าบทตุมหัมเหหิด้วยอากันติปะทังจาอันว่าบทว่าอากังวัตเตย่อมตามรูปังอันว่ารูปพหุวจเนในพหุวจนะตุมหัมเหหิติปะทังจาอันว่าบทว่าตุมหัมเหหิด้วยอากันติปะทังจาอันว่าบทว่าอากังด้วยวัตเตย่อมตาม ขึ้นสู่ที่237ครับ วายะวัปปฐโมนะครับสูตรนี้มีกี่บท กี่บท ยะวัปปฐโมตัดบทเป็นอะไร โยปฐโมถ้าตัดไม่ได้ดูที่ไหน วุติเห็นไหมครับวุติท่านตัดให้ชัดเจนเลยครับอปฐโมแล้วก็โยนะครับแสดงว่าตัวนี้แปลง โอเป็นวะด้วยสูตรว่า
วะโมทุรัตนะ
วะโมทุทันตานังนะครับแปลงโอเป็นวะนะครับด้วยวะโมทุทันตานังนะครับแปลงโอเป็นวะนะ แปลสูตรครับ โยอันว่าโย วิภัต โยอันว่าโยวิภัต โยอันว่าโยวิภัต อัปปะธโมอันไม่ใช่ปฐมา อัปปะธโมอันไม่ใช่ปฐมา ไม่ใช่ปฐมาแสดงว่าเป็นอะไร ทุติยานะครับนะ
เป็น
แต่เนื่องจากสูตรจะแต่งตรงๆว่าเป็นทุติยาภัตเนี่ยมันสูตรเสียไม่ได้ครับเสียไม่เข้ากัน
ไม่ได้
นะฮะท่านก็เลยเล่นสำนวนสักนิดหนึ่งครับนะ อัปปะธโมอันไม่ใช่ปฐมา
เป็นวิภัตอื่นไม่ได้
ไม่ได้โยก็มีแค่สองนะครับ มีปฐมากับทุติยาเพราะอารมณะตัวนี้ไม่มีไง นะครับในกลุ่มนี้ไม่มีอารมณะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ ทุติยาภัตเดียวสิครับ
โยไม่เป็น
นะ
เป็นทุติยา
ก็หมายถึงเป็นทุติยาภัตนั่นเองครับนะปโรอันเป็นเบื้องหลังปโรอันเป็นเบื้องหลังตุมหาเมหิจาตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหาเมหิจาตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหามเหหิ จากตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหามเหหิจากตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลายอากังแปลงเป็นอากัง อากังแปลงเป็นอากัง อากังแปลงเป็นอากัง โหติย่อมเป็น โหติย่อมเป็นวาบ้าง วาบ้าง ไปด้วยอัดนะครับหลังจากตุมหะและมหาศัพท์ หลังจากตุมหะและมหาศัพท์ หลังจากตุมหะและมหาศัพท์ แปลงโยทุติยภัตเป็นอากังบ้าง แปลงโยทุติยวิภัตเป็นอากังบ้าง แปลงโยทุติยาวิภัตเป็นอากังบ้างสูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตร ต่อไปวุตินิมนต์ครับพร้อมกัน ตุมหัมเหหิปโรอาปตโมโยอากังโหติวา โยอันว่าโยวิภัตอปัตโมอันไม่ใช่ปัตมาปโรอันเป็นเบื้องตุมหาเมหิจาตุมหาและอัมหาศัพท์ทั้งหลายอากังแปลงเป็นอาโหติย่อมเป็นวา โยอันว่าโยวิภัตอปัตโมอันไม่ใช่ปัตมาปโรอันเป็นเบื้องตุมหาเมหิจาตุมหาและอัมหาศัพท์ทั้งหลายอากังแปลงเป็นอาโหติย่อมเป็นวาปโรก็ดีอปฐโมก็ดีวิเศษณะของโยโยสุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวะตุมหาเมหิอาปาทานในปโรอากังวิกติกตาในโหวาสาวิกปัฏฐาปโรก็ดีอปฐโมก็ดีวิเศษณะของโย สุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวะตุมหาเมหิอาปาทานในปโรอากังวิกติกตาในโหติวาสา ต่อไปครับตัวอย่างครับตุมหากังปัสสามิปัสสามิมาจาก ทิสธาตุอาปัจจัยมีวิภัตแปลนทิสาเป็นปัสสะด้วยทิสสะปัสสะทิสะทักขวานะ เห็นมิคิมทำเป็นไร อาหังนะครับแล้วก็ทิสธาตุเป็นอกรรมหรือสกรรม สกรรมกธาตุอันนี้มันแปลดูครับอาหังอันว่าเราปัสสามิย่อมเห็นตุมหากังซึ่ง ท่านทั้งหลายตัวนี้นะครับเป็น ทุติยภัตโดยอาศัยที่สาธาเป็นตัวบังครับเพราะว่าคำว่าตุมหากังตัวนี้ครับมีได้อยู่ทุติยาแล้วก็จตุถีกับชาถีปุพจน์ใช่ไหมครับนางด้วยครับ นะแต่ตัวนี้เราการที่เราจะรู้ว่าตัวนี้เป็นทุติยาจตุถีหรือชาถีให้หาที่อะไร ตัวธาตุก่อนเลยนะครับถ้าเป็นชาติพัฒน์แสดงว่าเข้ากับนามใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจะปนกันมีอยู่สองที่ครับคือ ไม่ทุติยาก็ จตุถีพัฒน์เพราะฉะนั้นหาตัวธาตุครับตัวธาตุครับธาตุตัวนี้เรียกหาอะไรนะ ถ้าเห็นเรียกหา กรรมนะครับถ้าให้เรียกหา ให้ซึ่งให้แก่ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นต้องมีวัตถุสิ่งที่ให้ใช่ไหมครับส่วนบุคคลก็เป็นผู้รับไปอย่างนี้นะครับช่วยท่านได้นะครับนะ ตัวนี้แปลงโยเป็นอากังต่อไป ตุมเหปัสสามิอาหังว่าข้าพเจ้าปัสสามิย่อมเห็นตุมเหซึ่งท่านทั้งหลาย ส่วนนี้มีวาศัพท์อยู่ใช่ไหมครับก็แสดงว่านอกจากแปลงโยเป็นอากังไม่แปลงก็ได้นะครับแปลงตามปกติแปลงโยเป็นเอก็ได้ครับก็แสดงว่านิยมใช้ตุมเหมากกว่าตุมหากังครับแต่แปลงเสือเจอทั้งคู่นะ ทั้งตุมหากังก็เจอตุมเหก็เจอนะครับทุติยพัฒน์นะครับ ต่อไปครับมาดูอมหาศัพท์ครับอมหากังปัสสสีตะวันว่าท่านปัสสสีย่อมเห็นอมหากังซึ่งเราทั้งหลาย ตะวันว่าท่านปัสสสีย่อมเห็นอมเหซึ่งเราทั้งหลายนะครับ นิมนต์ครับทีนี้ก็มาดูกัจจยนะครับ สูตรนี้นะครับลงเชิงอ่านไว้เลขหนึ่งเลขหนึ่งอยู่สูตรที่ไร162เปิดไป หน้า47แสดงว่า2สูตรนี้มาต่อกันเลยใช่ไหมครับแสดงว่าคำว่าอากังเนี่ยที่ว่าตามมาเนี่ยครับมาจากสูตรไหน มาจากสูตรไหนครับตุมหามีนมากังรวมทั้งตุมหาศัพท์ด้วยใช่ไหมครับแสดงว่าตามมาทั้งสูตรเลยใช่ไหมครับทั้งสูตรเลยครับตุมหามิหินมากังนะครับแต่ว่าตัดนางออกไปใช่ไหม มันก็เลยที่ตามมามีตุมหามิหิแล้วก็อากังนะครับตามมาสู่สูตรวายะวะปัทโมนี่เห็นไหมครับ
สูตรตัวนี้
นะครับ
สูตรตุ้มทำเอง
เขียนได้สองแบบครับถ้าเขียนแบบนี้แสดงว่าเขียนแบบโบราณ
ตุ้มทำเห
ใช่ครับถ้าอย่างนี้แบบก็เรียกว่าเขียนแบบโบราณนะครับถ้าเขียนแยกแบบที่ผมเขียนนี่เขาว่าเขียนแบบสมัยใหม่ แบบนี้นะตัวนี้แบบว่าสระเอ อยู่ข้างนอกไปนะครับถ้าอยู่ข้างในนี่แสดงว่าเขียนแบบโบราณ เขียนทั้งคู่ครับ มีปัญหาอะไรครับใช่
อ่านว่าอะไรตุ้มทำเห
ใช่ครับตุมหาเมหิเลยครับนะ อ่านเหมือนกันครับอ่านเหมือนกันนะ นิมนต์ครับทีนี้ก็มาดู วุติของสูตร วายะวะปัตโมเลยครับนิมนต์ครับ เตหิตุมหาอัมเหหิโยอาปัตโมอากังโหติวาเหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ในกัจจนะมีเพิ่มอะไรครับ เตหิเข้ามานะครับแล้วก็ตัดปโรออกไปใช่ไหมครับ ไม่มีปโรนะครับ แต่เวลาแปลต้อง แล้วตัวอย่างเหมือนกันไหม เหมือนกันตุมหากังปัสสามิตุมเหปัสสามิวาอมหากังปัสสสิอัมเหปัสสสิวาครับเหมือนกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกัน นะ คุณสวิต เป็นไงครับกัจจนะดูแล้วเข้าใจไหม เข้าใจได้นะตอนนี้นะ เห็นไหมครับไม่ยากนะ ยากไหม ไม่ค่อยยากแล้วเห็นไหมครับไม่ค่อยยากแล้วนะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้ารูปสิทธิเข้าใจได้นี่กัจจนะดูได้นะ เพราะฉะนั้นท่านต้องรูปสิทธิได้นะใช่ไหมครับ รูปสิทธิได้กัจจนะค้นได้แน่นอนรับประกันได้ใช่ไหมครับนะค้นได้แน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเรียนกัจจนะเลยนะครับไม่มีทางเข้าใจครับจะบอกแล้วครับไม่มีทางเข้าใจ นะครับ ทีนี้ก็นิมนต์มาดูทำตัวรูปครับ นะครับ
บอกว่าโยติถามไปจากข้างล่าง
อ๋อแปลข้างล่างใช่ไหมครับ ได้ครับอนิมนต์ดูนิดนึงครับ แปลเป็นตัวอย่างนะจริงๆแล้วเหมือนกับรูปที่ได้ใช่ไหมครับ โยติหลังโยติใส่อะไรเข้ามาในกัจจนะนิมนต์ดูกัจจนะนิดนึงครับสูตรเดิมใส่อะไรเข้ามา เฮ้ลืมแล้ว ใส่อะไรเข้ามา ปะทางกิมัดถังเนี่ยนะครับตามปกติถ้าเป็นรูปที่เป็นกิ่งเฉยๆใช่ไหมครับกิ่งยกอะไรนะ แต่ตัวนี้ต้องโยกไหมไม่ต้องว่ามีอัฏฐะอยู่แล้วใช่ไหมครับนะอัฏฐะกับพยัญชนะเป็นศัพท์ไวยพจน์การแปลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องโยกหลังตุม เหหิอมหิใส่ได้เข้ามา อิติอิทาอุทาหรเนสุนิเสธนัตถังเหมือนกันครับนิมนต์โยติปะทังอันว่าบทว่าโยขิมัตถังมีประโยชน์ นิเสธนัตถังมีประโยชน์ในการ อิทาอุทารเนสุในอุทาหรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ตุมเหหิอัมเหหิอิติคือตุมเหหิอัมเหหิ ตุมเหหิตัวนี้ใช่โยวิภัตไหม ไม่ใช่เมื่อไม่ใช่แล้วนะครับสามารถแปลงโยเป็นอากังได้ไหม ไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องเป็นโยอย่างเดียวถึงจะแปลงโยเป็น อากังได้นะครับทั้งที่ข้างหน้าเป็นตุมหาและหัมศัพท์เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เป็นโยวิภัตครับก็เลยไม่สามารถแปลงได้ ต่อไป ท่านต่อไปครับนิมนต์ อาปาตโมติกิมัตถัง คัจฉถะตุมเหคัจฉามะมะยังหลังอาปาตโมใส ปะทางหลังมะยังใส อิติทะอุทารเนสุนิเสธนัตถังมันลองแปลดูปะทางอันว่าบทอาปตโมติว่าอาปตโมกิมัตถังมีประโยชน์ นิเสธนัตถังมีประโยชน์ในการอิทาอุทารเนสุในอุทาหรณ์ทั้งหลายเราคัจฉถาตุมเหคัจฉามะมะยังอิติคือคัจฉถาตุมเหคัจฉามะมะยัง ตามปกตินะครับต้องโยปัทมา ต้องโยทุติยาวิภัตใช่ไหมถึงจะแปลงเป็นอากังได้ถ้าโยปัทมาแปลงเป็นอากังได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้ครับคัจฉถาตุมเหตัวนี้บังคับแล้วเห็นถาประธานต้องเป็นอะไรครับแสดงว่าตุมเหตัวนี้เป็นปัทมาหรือทุติยา เมื่อเป็นปัทมาแปลงโยเป็นอากังได้ไหมไม่ได้เห็นไหมครับว่าตุมเห็นว่าทั้งหลายก็จะจงไปไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายก็จะมาจะไปก็แปลงไม่ได้อีกครับต้องเป็นโยทุติยาเท่านั้นใช่ไหมครับถึงแปลงโยเป็นอากังต่อไปดูวาศัพท์ครับ วาติวิกัปปนัตเถนะโยนัง อา อังอานังโหนตินะครับ หลังวาติในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่สัตเทนะเข้ามานะครับ อังอานังอันว่าการแปลงเป็นอังและอานังโยนังแห่งโยยพระทั้งหลายโหนติย่อมมีวิกัปปัตเถนะ ขออภัยนะครับ วาติสัตเถนะด้วยสวาวาวิกัปปัตเถนะอันมีอาจไม่แน่นอนแสดงว่า นะครับ ไม่ใช่ว่าโยทุติยพัฒต้องแปลงเป็น อากังอย่างเดียวใช่ไหมครับถ้าไม่มีวาศัพท์ต้องแปลงเป็นอากังอย่างเดียวพอมีวาศัพท์แปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับแปลงโยเป็นอังก็มีใช้ในบาลีแปลงโยเป็นอานังก็มีใช้ทั้งยกตัวอย่างเช่นตุมหังก็มีตุมหานังก็มีครับ อัมหังอัมหานังเพราะฉะนั้นตัวนี้มีวาศัพท์อยู่ครับ นะครับแต่รูปที่สองศัพท์นี้ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้แสดงไว้นะครับมีแค่เป็นโยเป็นเออย่างเดียวครับ นะก็แสดงว่า นะโยแปลงเป็นอากังก็มีแปลงเป็นอังก็มีแปลงเป็นอานังก็มีแปลงเป็นเอ ก็มีได้ทั้งหมดกี่รูป สี่รูปเห็นไหมครับผู้พจน์นะครับ นะแต่ว่าในธุรกิจท่านไม่แสดงสองรูปนี้ครับแสดงแค่แปลงโยเป็นอากังกับแปลงโยเป็นเอครับแค่สองรูปนะ พอได้ไหมครับพอได้ไหม พอได้นะเห็นไหมครับ เหมือนกันครับโครงสร้างเหมือนกันนะครับ นิมนต์กลับมาดู ทำตัวรูปครับ นิมนต์ครับบริกรรมแถวนี้นี่ครับ หลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาโยอา ด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วย แปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังวายาวะปัตโมหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากัง ตุมหากังสามเดิมคือตุมหาหลังตุมหาลงโยทุติยาวิพานด้วยกัมมันเถนทุติยาหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากัง วายาวะปัตโมแย่ปัญญนาหาอจาสระอาปุปมาโทติตามัสสารังสาเรนวิโยชะเยลมสดานาภาษาลังสาลังเป็นปกติสระโลโปมาเทสาปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินามเพญนาหาไปประกอบกับสระอา นาเยมรัญยุเตสำเร็จโลเป็นตุมหากัง ซึ่งท่านทั้งหลายส่วนท่านทั้งหลายยังท่านทั้งหลายสิ้นท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายกะท่านทั้งหลายเฉพาะท่านทั้งหลายตุมหากังสามเดิมคือตุมหาตุมหาลงโยทุติยาวิพัฒน์ หลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปัตโมแย่พยนะหาออกจากสระอาปุปมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชะเยลมสลานะภาษาลังสาลังเป็นปกติสระโลโปมาเทสาปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินาม ด้วยนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากัง ซึ่งท่านทั้งหลายส่วนท่านทั้งหลายอย่างท่านทั้งหลายสิ้นท่านทั้งหลายตลอด กะท่านทั้งหลายเฉพาะท่านทั้งหลายตุมหากังสามเดิมคือตุมหาหลังตุมหาลงโยทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังวายาวะปฐโมแยปัญญาหาวจาสระอามด้วยปุพพมันโทธิตามัสสารังสาเรนวิโยจังลมสลานาภาษาลังสาลัมเป็นปกติด้วยสระโลโปมานเทสาปฏิยาติมสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากังแปลว่า ท่านทั้งหลายส่วนท่านทั้งหลายอย่างท่านทั้งหลายสิ้นท่านทั้งหลายตลอด กะท่านทั้งหลายเฉพาะท่านทั้งหลาย สามเดิมคือตุมหาหลังตุมหาลงอังทุ ด้วยกรรมเทตุติยาหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปฐโมแยพญนะหาวจาสนาอาปุพพมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชาเยลมสดานาภาษาลังสาลัมเป็นปกติสระโลปมาเทสปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นตุมหากังแปลว่าซึ่งท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่างท่านทั้งหลายสิ้นท่านทั้งหลายตลอด กะท่านทั้งหลายเฉพาะท่านทั้งหลายตุมหากังสามเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงโยทุติยาวิพานกรรมเททุติยาหลังจากตุมหาแปลงโยเป็นอากังด้วยวายาวะปฐโมแยพยนะหาอจาสระอา ปุพพมาโทธิตามัสสรังสาเรนวิโยชาเยลมสดานาภาษาลังสาลัมเป็นปกติสระโลปมานเทสาปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น แปลว่าซึ่งท่านทั้งหลายส่วนท่านทั้งหลายอย่างท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายตลอดท่านทั้งหลายกะท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายสูตรวายวะปฐโมหลังจากตุมหาและมาสับแปลงโย อะไร โยทุติยาอย่างเดียวนะครับแปลงโยทุติยาเป็นเพราะฉะนั้นบอกด้วยระบุด้วยนะครับแปลงโยทุติยาเป็นอากังนะครับสูตรนี้ก็พอแล้วครับแค่นี้